โอ้ยมาถึงช่วงนี้อร่อยชวนชิมแค่ยืนอยู่บริเวณหน้าร้านเนี่ยก็รู้สึกถึงความสุขภาพดีแล้วพี่
นะแน่นอนนะครับวันนี้เราจะพาน้องปายมากินหญ้าแพรก
ไม่ใช่ วันนี้เราจะมากินสลัดกัน
สลัดผักครับคุณผู้ชมครับเขาปลูกผักเอง
ถูกต้องปลูกเองเอามาทำเองทำเป็นสลัดของตัวเองมีน้ำสลัดเยอะมาก
ครับ ร้านนี้ชื่อว่า
นายสลัดนั่นเองค่ะอยู่แถวรามอินทรานี่เองนะคะนายสลัดเข้าไปข้างในกันดีกว่าอยากรู้เหมือนกันว่าเขาจะมีเมนูอะไรที่เป็นสลัดเอามาทำเป็นอะไรได้บ้าง
ครับ ครับ โอ้โหนี่คือสวนเขาทั้งนั้นเลยนะ
สวนของเขาหมดเลยทำเองหมดเลย
เนี่ยมีทั้งบวบมีทั้งตำลึงมีทั้งสารพัดผักเลยเดี๋ยวเข้าไปข้างในร้านดีกว่าครับแอร์เย็นสบายเลย
อ่ะไป
ช่วงอร่อยชวนชิมสนับสนุนโดยหอมเข้มข้นต้องซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์ สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ นี่นะฮะดูจากเจ้าของร้านดูรู้เลยนะครับว่าเขาสุขภาพดีนะฮะเขาผักเยอะไงเต็มสวนไปหมดเลยนี่บนเนื้อที่เท่าไหร่เนี่ย
ทำไม
ประมาณ4ไร่ได้ค่ะ
4 ไร่
สี่ไร่นะ
นะ
ใช่
คะ
ครับแล้วทำไมใช้คำว่านายสลัดเพราะอะไร
เพราะว่าเรายึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดินตามเพราะว่าเราปลูกเองแล้วก็นำมาใช้เองที่ร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อือฮึ
อ๋อปกติเนี่ยคือคุณมายเป็นคนชอบทานสลัดไหมคะ
เราก็เลย เป็นคนชอบทานผักอยู่แล้วด้วยค่ะแล้วก็คุณพ่อเนี่ยก็คือแกอยากปลูกแล้วก็ชอบปลูก
อ่าฮะ
ปลูกเองทั้งหมดเลยไหมคะหรือว่ามีนำมาจากที่อื่นด้วยบางส่วน
มีบางส่วนค่ะบางตัวแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเอามาจาก
จากที่เราปลูก
ที่เราปลูกเลย
จากของเราปลูก
เอง
ใช่ค่ะ
เอง
ต้องบอกว่าที่เนี่ยเขาไม่ได้มีแค่สลัดหลายๆคนแบบเฮ้ยเป็นร้านสลัดอะ
อือฮึ
เราทำเมนูค่อนข้างหลากหลายตอบโจทย์ความเป็นครอบครัวมากันหลายท่านสามารถเลือกทานได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ เอาละครับรู้จักสวนรู้จักสถานที่แล้วนะคุณผู้ชมครับมารู้จักเมนูกันดีกว่าไปลุยกันเลยดีกว่าครับไปดูกันเลย
ไปด้วยกันเลยค่ะ
มาเลยที่โต๊ะอาหารเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือหน้าตาของสลัด
โอ้โห เดี๋ยวอยากรู้ว่ามัน
มันสลัดยังไงมันมีอะไรเยอะแยะมากมายไก่กองอันนี้คืออะไรคะเนี่ย
อันนั้นคืออะไร
อันนี้เราโชว์ให้ดูก็คือเป็นน้ำสลัดทุกตัวที่ตอนนี้ร้านเรามีใช่ค่ะเราช่วยกันคิดเองแล้วก็มีทางเชฟเขา
เรามี
อ๋อมีเชฟ
คอยพัฒนาสูตร
อ๋อ
มีทั้งหมดกี่รสชาติครับเนี่ย1 2
14 ตัว
14ตัวตอนนี้
14 น้ำสลัดนะฮะมา
ยอดมากมา
ชิมก่อนเลย
อ่ะสลัดอ่ะเริ่มอะไรจากอะไรก่อนดี
เริ่มจากอะไรดี
เป็นตัวนั้นเลยก็ได้ค่ะเป็น
อันนั้นแหละ
อือฮึ
ไฮไลท์ของร้านก็คือสวนนายสลัดนะคะ
สวนนายสลัดคือจริงๆมันไม่ได้มีแค่ผักนะเขามีเนื้อสัตว์ใส่มาด้วย
ใช่ค่ะ
อ่าฮะมีเนื้อสัตว์มีอะไรบ้างครับ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ก็จะมีหมูนะคะหมู
ขออนุญาตนะคะ
อ่าฮะ
ชาบูค่ะของร้านนะคะ
อันนี้หมูอันนี้ไก่
อ่า อันนี้ไก่
ใช่ค่ะ แล้วก็มีเป็นปลาทอด
นะครับ อือฮึ
ปลาทอด
นะคะ
มา น้ำสลัดดีกว่าที่ใส่ให้เราตอนนี้ นี่3อันนี้คืออะไรคะ
3อันนี้นะคะก็จะมีอัญชันเลมอนนะคะตัวที่2ก็คือจะเป็นตัวต้มยำค่ะ
อันนี้คือต้มยำ
น้ำสลัดต้มยำใช่ค่ะ
ของไปกินต้มยำ อร่อย
เดี๋ยวนี้คนทานสลัดกันเยอะมากๆเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะก็เริ่มรักษาสุขภาพกันมากขึ้นค่ะ
จะบอกว่าน้ำต้มยำอ่ะมันเข้ากันได้ดีกับผักเขาไม่ได้ทำให้มันเผ็ดแบบเป็นต้มยำต้มยำนะ
อืม
เราจะพยายามทำให้ทุกเพศทุกวัยทานได้ไม่เผ็ดไปไม่
ไม่เผ็ดใช่อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้เป็นตัวครีมงานะคะเราจะเอางาเข้าไปปั่นเลย
ครีมงาอันนี้ออกญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยเนาะ
ใช่ค่ะ
อุ๊ยวันนี้รู้สึก healthy เลยอ่ะ
สุขภาพเราจะดีขึ้นนี่
งาอร่อยมาก
ลองกินอัญชันนี่อร่อยมากจริง
จริงพี่ น้ำงาอร่อยมาก
มันมีแบบว่าสำหรับทุกเพศทุกวัยเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
คือจะบอกว่าน้ำ
ครับผม
ด้วย
สลัดของเขากล้าบอกว่าอร่อยทุกอัน
ใครชอบรสชาติแบบไหนคุณสามารถเลือกได้เลยนะฮะมีทั้งรสจัดจ้านนะฮะรสแบบชาติทำแบบธรรมดาออกเปรี้ยวออกหวานมีหมดเลย
อร่อยทุกอันเลยอ่ะอาจารย์ต่อมาอันไหน
มา
ตัวต่อไปเดี๋ยวเราเรียงมาเลยแล้วกันค่ะก็จะ
อีก
อืม
เป็นตัวข้าวไข่ข้นต้มยำ
อันนี้นะคะเป็นข้าวไข่ข้นต้มยำ
ครับ
เป็นข้าวไข่ข้นต้มยำที่ให้เยอะมากนะ
ให้เยอะมากนะฮะแล้วก็อีกอย่างการจัดจานการแต่งจานสวยงามมากครับคุณผู้ชมครับ
เฮ้ยพี่ดีอ่ะอันนี้ก็ไม่เผ็ดนะแต่มันครบเครื่องต้มยำ
รสชาติของสมุนไพรไทยอยู่ในนี้หมดเลย
ตักไปทำไมเหลือแต่หางกุ้งอ่ะ
เอาไว้งับ
ตัวเนื้อไปไหน
เอาไว้งับ
อ๋อโอเค
นับว่ากินไปกี่ตัว เยี่ยมยอด
ชอบ
น่ากินแล้วรสชาติดีด้วย
ซอสดี
ต่อเลยฮะ อันนี้ไหม
ต่อมาเป็นตัวนี้ก็ได้ค่ะ
เป็นอะไรอ่ะ
อันนี้เป็นอะไรคะ
ตัวนี้เป็นพาสต้าหมึกผัดไข่เค็มอะค่ะ
โอ้โหมาแล้วซอสไข่เค็มมาเป็นอย่างนี้ ขอตักซอสก่อน
เราก็กินแบบไม่เกรงใจเขาเลยนะ
เกรงใจทำไมเขาให้เขาคุณไม้เขากินบ่อยแล้วไม่ได้ชวนเขาด้วยนะ นี่ปลาหมึกมาเป็นชิ้นใหญ่อย่างนี้ ดีอ่ะ ไม่เค็มมากขนาดนั้นแต่อร่อยมันมีพริกต่างๆนะคะจะทำให้แบบ
เขาไม่ได้ใส่ไข่แดงอย่างเดียวนะไม่ค่อยใส่ไข่ขาวด้วยอ่ะ
ใช่เขาใส่ไข่ขาวด้วยแล้วเขาทำออกมาได้ดีเพราะว่ามันไม่เค็มมาก
และอร่อยทั่วถึงนะครับทั้งจานเลย
ไม่เค็มจนเกินไป มันข้นออกแนวข้นเป็นแบบข้นๆเลยอะเริ่มอิ่มยัง
เข้มข้น ยัง
ยัง
ต่อเลยต่อเลย
เอามา
ค่ะตัวถัดมานะคะ
อันนี้เป็นอะไรคะ
ตัวนี้เป็นเมี่ยงเห็ดย่างค่ะ
เขาก็คือเอาเห็ดไปผัดไปปรุงก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็จะมีการ
แล้วก็มาห่อเป็น
ไหนอันไหนเนี่ยเหรอ
ห่อใช่ค่ะ
ห่อกับ
ห่อด้วยอะไรอ่ะแผ่นแป้ง
ใช่ค่ะเป็นแป้งคู่กับตัวน้ำสลัดครีมซีฟู้ดเลยค่ะ
แผ่นแป้ง เราอยากใช้มืออ่ะเพราะว่ามันมีลักษณะแบบให้เขาทานได้เป็นคำแบบนี้
มือดีกว่าเนาะ
น้ำสลัดมีความเปรี้ยวนิดนึง
พี่ชมอย่างหนึ่งน้ำสลัดอร่อยมากมีทั้งกลิ่นและรสชาติอยู่ในนี้
เรา คืออันเนี้ยมันมีรสที่เห็ดด้วย
ใช่
แล้วมันมีรสที่น้ำสลัดด้วยอันนี้อร่อยมาก
ไปต่อเลยครับฝั่งนู้นครับ
ยังไม่หมดอันนี้
ค่ะตัวนี้ก็เป็นไฮไลท์ของเราอีกตัวหนึ่งชื่อก๋วยเตี๋ยวนายสลัดค่ะเวลาทานเนี่ยนะคะเราก็จะใส่พริกกับกระเทียมนะคะแล้วก็โรยด้วยน้ำเป็นน้ำสูตรเฉพาะของทางร้านนะคะ
ครับ อือฮึ
แล้วก็มีมะนาวหน่อย
ใช่ค่ะ
นี่อีกเป็นอีกหนึ่งเมนูที่แนะนำเลยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
เป็นเมนูเด็ดของที่นี่เหมือนกัน
ลูกค้าก็จะ
คุณมันเยอะมากมันฉ่ำมากเลยนะด้านล่างนะ
ใช่ขอบคุณค่ะ
ครับผม มีหมูสับด้วยนะฮะก็คือก๋วยเตี๋ยวเลยนะครับคุณผู้ชมครับเอาละเดี๋ยวมาชิมกันดูว่ารสชาติจะออกมาเป็นยังไง
อร่อย ตอนแรกนึกว่าจะจืดนะ ไม่
อือหือ
มันเขาเส้นไปผัดอะแล้วมันมีความหอม
ออกเปรี้ยวนำครับเปรี้ยวนำตัดด้วยหวานตอนแรกคิดว่ามันจะไม่ค่อยเข้มข้นนะฮะมันเข้มข้นมากนะฮะแล้วข้างใน
เปรี้ยวเพราะว่าใส่ ใช่กลับกลายเป็นอร่อยมากเลยอันเนี้ยชอบอะเส้นอะไร
ชอบก็ไปอย่างอื่นก่อนก็ได้นะ
อันนี้จานสุดท้าย
ครับ
ค่ะจานสุดท้ายแล้วค่ะตัวนี้ก็เป็นสลัดไก่ย่างสมุนไพรอะค่ะ
อันนี้ใช้น้ำสลัดอะไรฮะ
พี่เจี๊ยบ
ตัวนี้เป็นครีมโหระพาค่ะ
ตัวนี้
คุณผู้ชมลองดูสิคะว่า
มี กลิ่น
เรากินมาทุกจานอะเขามีน้ำสลัดที่ไม่เหมือนกันเลยนะ
ใช่ที่ผักก็แตกต่างกันไปอันนี้ใช้ผักอะไรบ้างอ่ะ
อันนี้ก็เป็นตัวผักเหมือน เยอะเยอะเหมือนกันเห็ด
มีผักอะไรบ้างเนี่ย
ตัวนี้ที่เพิ่มขึ้นมาก็จะมีตัว watercress อะค่ะ
คือ
ซอสโหระพา
ที่นี่เป็นไร่เลยนะฮะใช่ไหมฮะเป็นไร่เลยนะครับคุณผู้ชมครับส่วนหนึ่งก็จะเป็นร้านอาหารแบบนี้นะฮะก็แยกระหว่างแล้วนะไอ้ด้านหลังนี่ก็คือเป็นสวนผักอย่างเดียวเลย
ใช่
เราว่าเขาทำซอสมาตัวน้ำสลัดมาได้เข้ากับผักในทุกอันเลยนะเหมือนกัน
อันนี้หอมใบโหระพา
มันเป็นครีมสลัดนะคุณผู้ชมแต่เราไม่รู้สึกว่ามันเลี่ยนเลยไก่อร่อยอะไก่ก็รสหนึ่งเห็ดเขาก็มีการเอาไปผัดหรือเอาไปย่างก่อนนะคะมันก็จะเป็นคนละรสกันเยอะมาก
แล้วทีนี้เมนูเสาร์อาทิตย์จะเป็นอะไรได้อ่ะ
อันนี้ไหม
เมนูนี้ไหมชื่อเมนูอะไรนะครับ
เป็นสลัดไก่ย่างสมุนไพรค่ะ
อ่ะ
สลัดไก่ย่างสมุนไพรกับซอสนี่เดี๋ยวไปดูในครัวค่ะ
เดี๋ยวไปดูในครัว นะครับ นะฮะเชิญเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำนะฮะสลัดไก่ย่างสมุนไพรนะครับอันนี้ก็คือผักสดๆเลยนะฮะพร้อมกับน้ำสลัดเรียบร้อยอยู่แล้วทีนี้ก็ขั้นตอนการทำไก่ย่างนะครับสวัสดีครับเชฟหลิวครับนะฮะเชฟ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วิธีการหมักทำยังไงเชฟอธิบายทีละขั้นตอนเลยครับ
ได้ค่ะรากผักชีกระเทียมพริกไทยค่ะ แล้วก็ตะ
นะฮะโขลกรวมกันเนาะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีตะไคร้ซอยมี
ตะไคร้ ตามด้วย
อันนี้เป็นซีอิ๊วหวานค่ะ
ซีอิ๊วหวาน
ตามด้วยซอสหอยนางรมค่ะ
ซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์
ซีอิ๊วขาวค่ะ
ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราเด็กสมบูรณ์ครับ
แล้วก็ฝาเขียวค่ะ
ซอสปรุงรสตราเด็กสมบูรณ์
ตามด้วยน้ำตาลปี๊บค่ะ
ใช้น้ำตาลปี๊บเหรอ
ใช่ค่ะ หมัก
คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะ
ใช่ค่ะ เราจะหมักประมาณ1ชั่วโมงค่ะ แล้วก็นำเข้าอบจนไก่สุกประมาณ15-20นาทีค่ะ
นะฮะ หลังจากรอไก่หนึ่งมาผัดเห็ดกันดีกว่า
ขั้นแรกใส่เนยก่อนค่ะ
เนี่ยนี่เห็ดอะไรฮะ
เป็นเห็ดชิเมจิค่ะสีน้ำตาลกับสีขาวค่ะ
ชิเมจินะฮะ
ก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลค่ะพริกไทยขาวค่ะ ฝาเขียวค่ะ
ซอสปรุงรสตราเด็กสมบูรณ์นะครับ
เสร็จแล้วค่ะ
สุกเรียบร้อยนะฮะเรารอพักไว้นะครับรอให้ไก่สุกก่อนนะฮะนี่ครับคุณผู้ชมครับผ่านไป 15-20 นาทีนะครับอบมาแล้วไก่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
เราจะไปย่างไฟอ่อนๆให้หนังกรอบก่อนค่ะเพราะว่าเราจะได้กลิ่นของสมุนไพรที่เราหมักไป
อ๋อย่างอีกเหรอ โอเคหลังจากนั้นก็เอาไก่มาหั่นเป็นชิ้นเลยนะฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ฉ่ำน่าทานมาก เรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับนี่ก็คือสลัดไก่ย่างสมุนไพรนะฮะสูตรเด็ดของร้าน นายสลัดครับผมนะฮะขอบคุณมากครับเชฟครับ
ค่ะ
สาธิตเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ บอกเลยดีกว่าสถานที่ร้านเราอยู่ตรงไหนฮะเกิดคนสนใจอยากจะมาทานผักสดแบบนี้
ค่ะก็อยู่เส้นรามอินทรากม.7 นะคะระหว่างซอย
ครับ
65 กับ 67 เปิดตั้งแต่ 11 โมงถึง 3 ทุ่มครึ่งค่ะ
ถึง 3 ทุ่มครึ่งเลยนะฮะเอาละครับวันนี้นะฮะสิ่งดีๆเราก็มีมอบให้นะครับเราก็มีซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์มอบให้กับทางร้าน1ชุดครับผม
รายการของเรามาวันนี้นะคะ วันนี้คุณไมค์ก็ใจดี อยากให้คุณผู้ชมได้มาด้วยมีสิ่งพิเศษพิเศษมาให้คุณผู้ชมด้วย
ใช่ค่ะ
มีอะไร
ครับ
ก็คือสำหรับแฟนๆรายการเลยนะคะขอมอบส่วนลด
คะวันนี้
15% นะคะให้กับแฟนๆรายการ
จะบอกเยอะเพราะว่า
เยอะเลยขอบคุณแทนลูกค้ามาก
คือต้องบอกว่าจริง ๆ ผักเดี๋ยวนี้ค่อนข้างแพงนะ
ๆ
แล้วที่เนี่ยเขาปลูกเองแล้วเขาก็เนี่ยปลูกจากนี้เห็นได้มาเดินดูได้นะคะ
ครับ
ถ้าเกิดมาที่นี่ วันนี้ต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะ
วันนี้ต้องขอบคุณคุณนาย
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมและสำหรับวันนี้หมดเวลาครับคุณผู้ชมครับวันอาทิตย์เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่นะครับกับรายการอร่อยช่อง 5 11 โมงเจอกันครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ